สวัสดีครับ ผมนายอติมากมลนะครับ ก็ผมก็มีสโลแกนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ1บวก3เท่ากับความสำเร็จนะครับ คือ 1 ก็คือความกล้า ทุกคนในที่นี้มีความกล้าที่จะสมัครเป็นประธานนักเรียนใช่ไหมครับ ก็คือทุกคนมีความกล้าแล้ว ก็ต้องมีความคิดที่ดี กล้าที่จะคิด แล้วก็กล้าที่จะฝัน พอเรากล้าที่จะฝันแล้ว เราก็ต้องกล้าที่จะทำมันให้ฝันนั้นเป็นจริง นโยบายของผมนั้นคือ ผมอยากให้ทุกคนในที่นี้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของแต่ละโรงเรียน ได้มาแชร์ความคิดกัน แชร์ความผิดพลาดภายในโรงเรียน แชร์ เรื่องที่จะควรที่จะปรับปรุงในโรงเรียน ซึ่งนี้สมองมากกว่าหนึ่งมันย่อมดีกว่า ใช่ไหมครับ ทุกคนร่วมกันคิด ทุกคนร่วมกันทำพวกเราเป็นสภานักเรียนเขตสปม32ใช่ไหมครับ เราก็ต้องช่วยกัน ซึ่งถ้าเราช่วยกันตรงนี้ เราก็จะสามารถพัฒนาโรงเรียนในแต่ละโรงเรียนได้ มันมีความทั่วถึง มันมีความคิดในหลาย ๆ แง่ บางโรงเรียนอาจจะไม่เหมือนกัน ปัญหาอาจจะไม่เหมือนกัน บางโรงเรียนปัญหานี้แก้ได้ บางโรงเรียนปัญหานี้แก้ไม่ได้ แล้วโรงเรียนสองโรงเรียนนั้นก็จะมาแชร์ความคิดกัน ก็จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ ก็อยากจะฝากเรื่องการช่วยกันแก้ไขปัญหาครับ ขอบคุณครับ